บุคคลนะคะ บุรุษที่สามบุรุษที่สามภาษาอาหรับเรียกว่ากออิบแล้วก็กออิบะนะคะกออิบใช้กับผู้ชายกออิบะใช้กับผู้หญิงนะคะกออิบใช้กับผู้ชายกออิบะใช้กับผู้หญิงนะคะ กออิบมีใครบ้างมีฮุวา ฮุมา ฮมนะคะ ต่อไปกออิบะ มีกออิบ นะคะกออิบะนะคะมีอะไรมีใครบ้างฮิยา ฮุมา แล้วก็ ฮุนนานะคะ โอเคไหม
เคค่ะ
อ่านะคะ
ครับ
โอเคไหม อ่าการบ้านวันนี้แค่นักเรียนบอกว่านะคะ บุรุษที่สามคืออะไรภาษาเราว่ายังไงคะบุรุษที่สาม
ที่สาม
อ่าเมื่อกี้ภาษาเราเรียกว่าอะไรคะ บุรุษที่สาม กอ
รออีบะ
กอเอฟแล้วก็กออิบะใช่ไหม อ่านะคะบุรุษที่สามกอเอฟแล้วก็กออิบะนะคะแปลว่าอะไรกอเอฟกออิบะแปลว่า
รออีแปลว่าผู้ชาย
อ่ากอเอฟแปลว่าผู้ชายใช่ไหมคะอ่าใช้กับผู้ชายกออิบะใช้กับผู้หญิงกออิบะใช้กับผู้หญิงนะคะแปลว่าแปลว่าอะไรเอ่ยผู้ที่เรากล่าว
อีบะ ถึง
อ่าผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ อ่าต่อไป อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะมีอะไรบ้าง อ่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้ อ่ากอเอฟมีอะไรบ้างคะกอเอฟ อ่ากอเอฟมีอะไรคะ มี
เขาผู้ชาย
ฮุวาใช่ไหม อ่ามีฮุวา เขาผู้ชายหนึ่งคนนะคะต่อไป มีอะไรอีกมีฮูมานะคะเขาผู้ชายสองคนมีฮมเขาผู้ชายสามคนขึ้น ไปนะคะเขาผู้ชายสามคนขึ้นไปนะคะ อ่านะคะต่อไปกออิบะกออิบะมีใครบ้าง
รออีบะ
มี
มี
ฮิยา
ยาผู้หญิงหนึ่งคน
อ่าใช่ค่ะต่อไป
คุณมา
ฮูมา
ผู้หญิง
มา
สองคน
ผู้หญิง คน
เขาผู้หญิงสองคนต่อไป ฮุนนา
คุณนาเขาผู้หญิงสามคน
ผู้หญิง คน
โอเคนะคะให้นักเรียนเขียนให้หมดเลยนะคะ อ้าววันนี้เราจะ จบเรื่องนี้นะคะอาทิตย์นี้นะคะอาทิตย์หน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะอาทิตย์หน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะเพราะว่าเราเรียน มาหลายวันแล้วนะคะเรื่องนี้นะคะ โอเคไหมอาทิตย์หน้าอ่าอาทิตย์หน้านะคะลืมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดเกี่ยวกับคำสรรพนามนะคะ โอเคไหมอ่านะคะ อาทิตย์นี้ให้นักเรียนทำแค่สองข้อก่อนนะคะ อ่าบุรุษที่สามนะคะมีใครบ้างมีอะไรบ้างมี อะไรบ้างนะคะ อ่าแล้วนักเรียนตอบแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะหรือเขียนในสมุดวิชาภาษาอาหรับนะคะโอเคนักเรียนมีอะไรอยากจะถามบ้างไหมเอ่ย
ครับ
ไม่มีแล้วนะคะอ่าถ้าไม่มีแล้วนะคะอุสตาซะก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์